จากขยะไร้ค่าย้อนเวลากลายเป็นเทพตอนที่ 41 ระดับ A บวกนั่นมันขอบเขตสร้างวิญญาณ2ดาวเลยงั้นเหรอแต่ฉันเพิ่งจะทะลวงข้ามขอบเขตสร้างวิญญาณ1ดาวเองนะ
ใช่ ซึ่งแปลว่าหากเขาฟันดาบเดียวก็สามารถเก็บร่างของนายร่วงได้เหมือนกัน
ดาบของนายหรือว่านายคือผู้ผนึกวิญญาณคนนั้นจริงๆงั้นดาบเล่มนี้ก็คือดาบเพลิงสวรรค์ไม่ผิดแน่ นึกไม่ถึงเลยว่านายจะเป็นผู้ผนึกวิญญาณตัวจริงเพราะในความเข้าใจของเราผู้ผนึกวิญญาณคือยอดฝีมือลึกลับที่พกดาบติดตัวตลอดเวลาหลังจากเลื่อนระดับฉันใช้พลังวิญญาณหลอมรวมเข้ากับดาบถังเปลี่ยนให้มันกลายเป็นศาสตราวุธวิญญาณที่สามารถใช้พลังวิญญาณเรียกออกมาและขึ้นรูปทรงได้ตลอดเวลาเรื่องแค่นี้ฉันเชื่อว่าคงไม่ได้มีแค่ฉันทำได้คนเดียวหรอก รีบไปกันเถอะจะได้ไม่เสียเวลา เข้าใจแล้ว ยอดไปเลยโชคดีจริงๆที่นายเป็นเพื่อนร่วมทีมของพวกเรา ดูจากสภาพที่น่าสยดสยองในตอนนี้แล้วยอดผู้บาดเจ็บล้มตายคงไม่ต่ำกว่า500คนแน่ๆที่นี่ก็ถูกกวาดล้างจนเกลี้ยงเลยอย่างนั้นเลย
เลือดนองเต็มไปหมดแล้วแท้ๆแต่กลับไม่เห็นเลยสักศพ พวกสิ่งผิดปกติมันชอบกินเลือดเนื้อคนก็จริง แต่ก็ไม่น่าจะถึงขั้นไม่เหลืออะไรไว้เลยนี่นา ข้างหลังนาย
อีกตัวแล้วสิ่งผิดปกติพวกนายไม่รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติบ้างหรอ อะไรนะ ถึงแม้สิ่งผิดปกติ2ตัวนี้จะมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับระดับสูงแต่ถ้ามีจำนวนแค่นี้ก็ไม่ได้ทำให้พวกหน่วยกู้ภัยที่ล่วงหน้ามาก่อนหนีออกไปไม่ได้นะ ที่นี่เกรงว่าคงไม่ใช่ตึกเทียนเป่าที่พวกเราตามหากันอยู่
หือ นั่นหมายความว่ายังไง
ตลอดทางที่ผ่านมาถึงแม้ที่นี่จะเต็มไปด้วยรอยเลือดแต่ว่ากลิ่นคาวและความอึดอัดที่นี่ล้วนมาจากธาตุความมืดและสิ่งผิดปกติทั้งหมดไม่ได้มีร่องรอยของคนตายอยู่เลยแม้แต่นิดเดียวตอนนี้พวกเราก็เหมือนกับแมลงวันหัวขาดฉันต้องลองทดสอบอะไรหน่อยถึงจะยืนยันข้อสันนิษฐานของฉันได้
นี่มัน
เพียงแต่ว่าจะปล่อยอาณาเขตความมืดไร้ขอบเขตต่อหน้าคนพวกนี้ดีไหมนะ
เขาพูดถูกตลอดทางที่ผ่านมาสภาพดูน่าสยดสยองก็จริง แต่บรรยากาศความตายที่ปกคลุมอยู่ ไม่ใช่ความหดหู่จากการตายยกเมือง แต่มันคือความว่างเปล่าความเวิ้งว้าง เหมือนกับว่าไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตใดๆ อยู่ที่นี่มาก่อนเลยต่างหาก มันเหมือนกับว่านี่น่ะคือโมเดลจำลองที่ว่างเปล่า
ถูกต้องถ้าฉันคิดไม่ผิดที่นี่ถูกสิ่งผิดปกติเปลี่ยนให้กลายเป็นเปลือกที่ว่างเปล่ามีแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นส่วนสถานที่ที่พวกเขาอยู่จริงๆน่าจะเป็นอัญเชิญอาณาเขตความมืดไร้ขอบเขตนะนี่มันธาตุความมืดตรวจพบธาตุความมืดประเภทเดียวกันโลกมืดภายในต้องการเปิดดูข้อมูลหรือไม่ใช่โลกมืดภายในคือพื้นที่ที่ถูกสร้างขึ้นโดยการแบ่งแยกด้วยธาตุความมืดหรือจะเรียกว่าเป็นรังของธาตุความมืดก็ได้ซึ่งมันจะดูดกินพื้นที่เดิมเข้าไป มันมีลักษณะความมืดเขตแดนทมิฬและอาณาเขตความมืดไร้ขอบเขตหากต้องการเข้าไปในโลกมืดภายในที่แท้จริงจำเป็นต้องหาประตูที่สร้างขึ้นมาให้เจอ ฉันเข้าใจแล้วสำหรับพวกเราแล้วการจะเข้าไปในตึกเตียนเป่าที่มีอยู่จริงจำเป็นต้องหาประตูให้เจอสำหรับคนที่อยากจะหนีออกไปก็เหมือนกันแถมพวกเขายังถูกธาตุความมืดที่อยู่ในนั้นครอบงำทั้งสมองและอารมณ์ล้วนได้รับผลกระทบจนเกิดภาพหลอนที่รุนแรงขึ้นมา เพราะงั้นถึงได้มีคนคิดว่าหน้าต่างคือประตูทางรอดยังไงล่ะ นี่ก็อธิบายได้แล้วว่าทำไมคนที่หนีรอดออกไปทางหน้าต่างถึงได้กลายเป็นศพกันหมด
นั่นก็เพราะพวกเขาถูกความมืดปั่นหัวและตายอยู่ในโลกมืดภายในไปตั้งนานแล้วสินะ งั้นตอนนี้ก็คือพวกเราต้องหาประตูตามที่พี่พูดถึงให้เจอสินะ แถมยัง
คำเตือนโลกมืดภายในถูกดึงดูดสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของพวกเดียวกันโลกมืดภายในปรากฏตัวแล้วมาแล้ว อะฉันถูกความมืดโจมตีทำไมเกราะป้องกันพลังวิญญาณของฉันถึงไม่ได้ผลล่ะ
ฉันก็ด้วย
อะปวดหัวจังมีอะไรบางอย่างกำลังจะออกมาจากหัวของฉัน
ฉันไม่เป็นไรแล้ว
เมื่อตะกี้ความสามารถธาตุความมืดโจมตีพวกเรางั้นเหรอ เดี๋ยวสิผู้ผนึกวิญญาณเขาไม่เป็นอะไรเลยสักนิดอย่างนั้นเลย นายยังดูไม่ออกอีกเหรอว่าเขาน่ะเป็นคนช่วยพวกเราเมื่อตะกี้ธาตุความมืดยังไม่ได้โจมตีโดนพวกเราตรงๆเลยนะแต่พวกเราก็ได้รับผลกระทบด้านลบมหาศาลขนาดนั้นแล้ว
ถ้าไม่มีเขาพวกเราคงตายไปตั้งนานแล้วล่ะ
เจอแล้วล่ะ ทำลาย อยู่ตรงนี้นี่เอง
นะนี่มัน
เอาล่ะทุกคนไปกันเถอะตามฉันมาให้ชิด
ฉันรู้สึกว่าได้กลิ่นแล้ว กลิ่นของซากศพและเลือดเนื้อของพวกเดียวกัน
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับเรียกได้ว่าโชว์เทพนะครับอึ้งกันไปทั้งปาร์ตี้นะครับไอ้ตึกเทียนเป่านี่ก็ดูหลอนๆเหมือนกันนะครับเหมือนกับบ้านผีสิงแต่เรื่องราวในตอนหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกทีครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ